ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชั่นหรืออะนิเมะคือโลกสมมุติในจินตนาการ แต่หลายต่อหลายครั้งที่จินตนาการก็สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริง โดยอิงประวัติศาสตร์ เช่นแอนิเมชั่นก้านกล้วยของประเทศไทยเรา หรือบางเรื่องบางฉากก็เอาของจริง สถานที่จริงมาปรับเพื่อให้เข้ากับภาพยนตร์การ์ตูนนั้นๆ และบางฉากบางตอนก็สามารถเอามาใช้ได้เลย เพราะบริบทเป็นประเทศนั้นจริงๆวันนี้ Abdulthaitube เราขอรวบรวม สิบสอง สถานที่ที่มีอยู่จริง ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในฉากของภาพยนตร์การ์ตูนดังมาให้ชมกันครับ หนึ่ง Mulan พระราชวังต้องห้ามประเทศจีน พระราชวังของจักรพรรดิในเรื่อง Mulan เห็นแล้วหลายคนคงพอจะเดากันออกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังต้องห้าม หรือพระราชวังหลวงกู้กง มรดกโลกในกรุงปักกิ่งประเทศจีน ซึ่งในปัจจุบันนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นที่พำนักของจักรพรรดิราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงและเป็นสถานที่ที่ซึ่งไม่มีใครสามารถเข้าหรือออกได้โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงถูกเรียกว่าพระราชวังต้องห้าม สอง Tangled Mont Saint-Michel ประเทศฝรั่งเศส อาณาจักรโคโรนาในเรื่อง Tangled ราพันเซล เจ้าหญิงผมยาวกับโจรซ่าจอมแสบแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิหารกลางน้ำ Mont Saint-Michel ในเมืองนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสที่สร้างขึ้นแบบผสมผสานศิลปะทั้งสถาปัตยกรรมแบบโรมาเนสและโกธิกซึ่งมีความเก่าแก่กว่าพันปีและสวยงามจนได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก มหาวิหาร Mont Saint-Michel แห่งนี้เป็นมหาวิหารที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำคุยนง ซึ่งจะถูกตัดขาดเป็นระยะจากแผ่นดินใหญ่จากปรากฏการณ์ธรรมชาติน้ำขึ้นน้ำลง สาม Frozen โบสถ์ St. Olaf และ Hallstatt โบสถ์ในฉากพิธีราชาภิเษกของเจ้าหญิงเอลซ่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากโบสถ์ St. Olaf ในเมืองบาลสตานประเทศนอร์เวย์ ตัวอาคารรูปทรงโกธิกสร้างขึ้นมาตั้งแต่คริสตวรรษที่ สิบสอง ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงอนุรักษ์การตกแต่งภายในให้อยู่ในสภาพเดิมๆ และหลายคนที่ได้ยินชื่อโบสถ์แห่งนี้ก็คงจะอดไม่ได้ที่จะนึกถึงชื่อของตัวละครตุ๊กตาหิมะโอลาฟที่ตลกและเป็นตัวแทนความรักในวัยเยาว์ของสองพี่น้องตัวเอกของเรื่องพร้อมกับเพลง Let It Go ที่เด็กๆทุกคนร้องตามกันได้ก็ลอยขึ้นมาทันที นอกจากนี้อาณาจักรเอเรนเดล เมืองเล็กๆที่อยู่ในหุบเขาติดกับทะเลสาบ จากในเรื่อง Frozen ก็มาจาก Hallstatt ซึ่งเป็นหมู่บ้านริมทะเลสาบที่สวยงาม ตั้งอยู่ในแหล่งมรดกโลกเซาท์แคมกัตประเทศออสเตรีย สี่ Popeye Sweethaven Village ประเทศมอลตา ใครๆก็ต้องรู้จักกับ Popeye กะลาสีเรือผู้มีเอกลักษณ์ชอบคาบไปกินผักโขมเพื่อเพิ่มพลังจะได้มีแรงไปช่วยโอลิฟสาวคนที่รักที่มักจะถูกลวนลามรังแกจากบรูโตจอมซ่าผู้ที่เป็นทั้งคู่กัดและคู่แข่งทางหัวใจและนี่คือ Sweethaven Village หรือหมู่บ้าน Popeye ซึ่งเป็นหมู่บ้านเรือประมงติดริมทะเลในอ่าวแองเคอร์ที่สวยงามตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนประเทศมอลตา ห้า Cars U-Drop Inn สหรัฐอเมริกา ร้านพ่นสีและแต่งรถของรามอนจากเรื่อง Cars ได้รับแรงบันดาลใจจาก U-Drop Inn ในเมืองแชมร็อกรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาแต่หลังจากโรงแรมถูกปิดตัวและทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลาทำให้โรงแรมแห่งนี้ได้กลายเป็นอนุสาวรีย์ทางสถาปัตยกรรมแบบอาร์ตเดโคและเป็นที่ตั้งของสถานีชาร์จไฟของเทสลาและก็กลับกลายมาเป็นจุดเช็คอินอีกครั้งเมื่อ Cars ได้ออกฉาย หก Beauty and the Beast ประเทศฝรั่งเศส จัตุรัสกลางหมู่บ้านขนาดเล็กใน Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูรที่เห็นอยู่นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแคว้น Alsace หรือ Alsace ซึ่งเมืองต่างๆในแคว้นนี้ล้วนแต่มีลักษณะโดดเด่นสวยงามคล้ายดินแดนแห่งเทพนิยายมีการสร้างบ้านแบบ Timber Framing ที่จะตีกรอบไม้ให้กับโครงบ้านและหลังคาเป็นรูปทรงจั่วซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และปราสาทหลังงามที่ปรากฏโฉมหลังจากคลายคำสาปในเรื่องนี้นั่นก็เป็นอีกหนึ่งที่ใช้รูปแบบมาจากมรดกโลกปราสาทพระราชวังชองบอในประเทศฝรั่งเศสที่สร้างขึ้นณริมฝั่งแม่น้ำลัว เจ็ด Atlantis The Lost Empire นครวัดประเทศกัมพูชา เมืองแอตแลนติสเมืองจินตนาการซึ่งตั้งอยู่ใต้ท้องทะเลลึกบนเกาะกรีกจาก Atlantis The Lost Empire นี้ได้รับแรงบันดาลใจสร้างจินตนาการมาจากนครวัดในประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกและยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย แปด Snow White Alcazar of Segovia ประเทศสเปน ปราสาทของราชินีใน Snow White ได้รับแรงบันดาลใจจากปราสาทเซโกเวียซึ่งเป็นปราสาทที่อยู่ในภาคกลางของประเทศสเปนตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผาสูงรายล้อมด้วยแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันถูกใช้เป็นที่พำนักของกษัตริย์สเปนหลายพระองค์จนกระทั่งได้รับความเสียหายจากไฟไหม้อย่างรุนแรงในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เก้า Yuru Camp อนิเมะภาพยนตร์การ์ตูนสัญชาติญี่ปุ่นที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวๆ พากันออกไปตั้งแคมป์ตามภูเขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดตั้งแคมป์โคอัน ซึ่งจากภาพสามารถมองเห็นทะเลสาบโมโตสุและภูเขาไฟฟูจิได้อย่างชัดเจน สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดยามานาชิ หากใครอยากตามรอยมาชมวิวสวยๆของทะเลสาบโมโตสุและภูเขาไฟฟูจิแล้วก็มาตั้งแคมป์ที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ก็อย่าลืมเช็คฤดูกาลให้ดีๆนะครับ ช่วงฤดูหนาวอาจมีหิมะตกและอากาศหนาวเย็นมากเกินกว่าจะตั้งแคมป์ได้ง่าย หรือช่วงฤดูร้อนก็จะไม่มีหิมะปกคลุมบนยอดภูเขาไฟ ซึ่งวิวที่เห็นก็จะไม่เหมือนเดิม สิบ Up Angel Falls ประเทศเวเนซุเอลา Paradise Fall น้ำตกสวงสวรรค์ สถานที่ที่เป็นความใฝ่ฝันของคุณปู่คลาวเฟดริกเซนและภรรยาผู้ล่วงลับไปแล้ว ต้องการจะเดินทางไปด้วยกัน ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้ำตก Angel Falls น้ำตกที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งอยู่กลางป่าดงดิบในประเทศเวเนซุเอลา เป็นน้ำตกที่สายน้ำไม่เคยตกกระทบยังพื้นดิน เพราะความสูงทำให้น้ำกลายเป็นละอองหรือหมอกไปเสียก่อนบริเวณนี้จึงมีหมอกหนาแน่นมาก และไม่มีแอ่งน้ำด้านล่างเหมือนกับน้ำตกทั่วไป สิบเอ็ด Sleeping Beauty ปราสาท Neuschwanstein ประเทศเยอรมัน ปราสาทของเจ้าหญิงออโรราที่เห็นใน Sleeping Beauty หรือเจ้าหญิงนิทราได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาท Neuschwanstein ซึ่งตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์เมืองบาวาเรียประเทศเยอรมัน เป็นหนึ่งในปราสาทยุโรปที่สวยงามที่สุดในโลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าลุดวิกที่สองแห่งบาวาเรีย เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนส่วนตัว นอกจากนี้ปราสาทแห่งนี้ยังเป็นต้นแบบปราสาทเทพนิยายเจ้าหญิงนิทราของสวนสนุกกลางแจ้งในตำนานของประเทศไทยเราอย่างแดนเนรมิตและสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในบางประเทศอีกด้วย สิบสอง ลูกา Cinque Terre ประเทศอิตาลี ลูกา ภาพยนตร์แอนิเมชันที่เพิ่งฉายไปเมื่อเดือนมิถุนายนกลางปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวของปีศาจทะเลสองคน ลูกาและเพื่อน ซึ่งสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ และเมื่อเขาได้ขึ้นมาบนบกสำรวจเมืองมนุษย์พอนโทรโซ ซึ่งเมืองสมมุติแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่ซึ่งดีที่สุดจากห้าหมู่บ้านในเมือง Cinque Terre ประเทศอิตาลีเมืองพอนโทรโซแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่จริงที่มีชื่อว่าเวเนซ่าและหลายๆฉากในเรื่องนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบริเวณเมืองริมชายฝั่งอันแสนสวยงามครับ เมื่อหลายๆประเทศเริ่มเปิดประเทศให้ท่องเที่ยวได้ ลองเช็คกันดูนะครับว่าอยากจะไปตามรอยภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องไหนกันบ้าง เพราะแต่ละที่สวยงามและก็มีสถานที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกอีกด้วยครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับวันนี้อับดุลมีพื้นที่ที่น่าสนใจสำหรับทุกคนมาแนะนำกันนะครับก็คือพื้นที่ Discord ของ Global Hub Official ซึ่งเต็มไปด้วยความรู้วิชาการ พื้นที่ผ่อนคลายสำหรับทุกคนที่อับดุลขออนุญาตนำมาแนะนำพร้อมทั้งบอกวิธีการแบบ Step by Step ให้ได้สมัครใช้ฟรีๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการสมัคร Discord ได้ด้วยการกรอกอีเมลและชื่อผู้ใช้ตามด้วยรหัสผ่านและก็วันเดือนปีเกิดและยืนยันอีเมลในอีเมลที่ได้กรอกเอาไว้นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ทำการสมัคร Account Discord เรียบร้อยแล้วก็ทำการกดเข้าลิงก์ Discord Global Hub Official เมื่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ จี บี เอช Official เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสามารถอ่านกฎระเบียบและประกาศสำคัญของเซิร์ฟเวอร์ได้ที่ห้องประกาศ Announce และห้องกฎระเบียบ Rule Server ครับหลังจากนั้นเพื่อที่จะเข้าถึงพื้นที่สนทนาเพื่อพูดคุยกับคนอื่นหรือเข้าร่วมกิจกรรมได้จะต้องกดยืนยันตัวตนกับระบบอัตโนมัติที่ห้องยืนยันตัวตน Verify โดยกดที่เครื่องหมายติ๊กถูกหากพบปัญหาไม่สามารถกดยืนยันตัวตนได้ทุกคนสามารถพิมพ์ยืนยันตัวตนได้ด้วยตัวเองที่ห้องฉุกเฉิน Urgent เพื่อรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้นะครับโดยหลังยืนยันตัวตนเสร็จแล้วทุกคนสามารถกดรับยศพิเศษเพื่อการเข้าถึงกิจกรรมที่มากขึ้นได้ที่ห้องกดรับยศเพิ่มเติม โดยโซนแรกที่ทุกคนจะเห็นคือโซนอีเวนต์ซึ่งใช้เป็นพื้นที่ส่วนกลางในการจัดกิจกรรมหรืองานสำคัญขนาดใหญ่ต่างๆของทาง Global Hub ตรงนี้นะครับทุกคนสามารถเข้าร่วมและลงแข่งขันกิจกรรมเพื่อชิงของรางวัลมากมายได้ที่โซนแห่งนี้ครับ โซนต่อไปคือพื้นที่หลักที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารและอำนวยความสะดวกผ่านการพิมพ์เช่นห้องสนทนาภาษาไทยและอังกฤษห้องส่งรูปภาพห้องส่งมีมห้องส่งลิงก์และห้องสำหรับติดต่อทีมงานเพื่อขอความช่วยเหลือทั้งสามห้องซึ่งก็มีจุดประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกันครับถัดมาโซนต่อไปนี้ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญหลักของที่นี่โซนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือโซน Global Hub หรือห้องคุยด้วยเสียงหลักซึ่งทุกคนสามารถมาพบปะพูดคุยหรือจับกลุ่มกับเพื่อนๆเพื่อสังสรรค์พูดคุยหรือทำงานร่วมกันได้ที่พื้นที่แห่งนี้โดยมีห้องที่มีขนาดความจุคนมากมายให้เลือกตามการใช้งาน และส่วนด้านล่างต่อไปนี้จะเป็นพื้นที่สันทนาการของผู้ที่ต้องการพักผ่อนสมองโดยมีความสนใจในเรื่องต่างๆเช่นเล่นเกมวาดภาพพูดคุยเชิงสาระนั่งทำการบ้านและร้องหรือฟังเพลง หนึ่ง Game Zone พื้นที่สำหรับเล่นเกมและจัดกิจกรรมต่างๆด้วยตัวเอง เช่นชวนเพื่อนๆและ member คนอื่นๆมาเล่นเกมร่วมกัน หรือแข่งขันกันในพื้นที่ Game Zone นะครับ โซนที่สอง Music Zone พื้นที่สำหรับฟังเพลง ร้องเพลงกับเพื่อนๆ หรือ member คนอื่นๆ ที่ที่ซึ่งทุกคนสามารถปลดปล่อยรสนิยมการฟังและร้องเพลงของตนเองได้ โดยไม่ต้องแคร์ใครนะครับ หรือว่าจะหาคนที่รสนิยมเหมือนตัวเองก็ได้นะครับ สาม Academic Zone หรือโซนวิชาการเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพบปะพูดคุย เนื้อหาสาระรอบตัว เนื้อหาวิชาการ หรือนั่งทำการบ้านชิวๆกับเพื่อนๆ โดยทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกันได้ที่พื้นที่แห่งนี้ และที่สำคัญนะครับ ในอนาคตจะมีการเชิญติวเตอร์ ครูอาสา และอาจารย์สาขาวิชาต่างๆ มาเป็นติวเตอร์ เพื่อสอนทุกคนในสาขาวิชาต่างๆ เช่น ภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น สังคม การเมือง และคณิตศาสตร์ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายตามนโยบายการศึกษาเพื่อทุกคนของพื้นที่แห่งนี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสังคมยูโทเปียอันสงบสุข ไร้ซึ่ง toxic ที่เซิร์ฟเวอร์ Discord Global Hub แห่งนี้นะครับ